จริยธรรม จรรยาบรรณ และกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันนั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นทุกวัน การใช้งานระบบเครือข่ายออนไลน์และส่งข่าวถึงกัน ย่อมมีผู้ที่มีความประพฤติไม่ดีปะปน การใช้อินเทอร์เน็ตอาจมีผู้แอบโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวบนระบบเครือข่ายได้ และสามารถนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เช่น การโจรกรรมผลงานของผู้อื่น เป็นการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย การทำลายระบบข้อมูลของผู้อื่นเพื่อการโจรกรรม เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย การโจรกรรมสารสนเทศในขณะที่ส่งข้อมูลผ่านระบบเครือข่าย ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน การโจรกรรมข้อมูลทางธนาคาร เป็นการทำลายเศรษฐกิจของประเทศ จริยธรรมหมายถึง หลักศีลธรรมจรรยาบรรณที่กำหนดขึ้น จะกล่าวในสี่ประเด็นที่รู้จักกันในลักษณะตัวย่อว่า พี เอ พี เอ ดังนี้ ความเป็นส่วนตัว ความถูกต้อง ความเป็นเจ้าของ และการเข้าถึงข้อมูล ความเป็นส่วนตัว หมายถึง สิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตนเองในการเปิดเผยให้กับผู้อื่น ความถูกต้อง หมายถึง ความน่าเชื่อถือของข้อมูล ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูล ความเป็นเจ้าของ หมายถึง กรรมสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน ซึ่งอาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่จับต้องได้ เช่น คอมพิวเตอร์ รถยนต์ การเข้าถึงข้อมูล หมายถึง ระบบคอมพิวเตอร์มักมีการกำหนดสิทธิตามระดับของผู้ใช้งาน เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าไปดำเนินการต่างๆ จรรยาบรรณ หมายถึง ประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบอาชีพการงานแต่ละอย่างกำหนดขึ้น เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง และฐานะของสมาชิก จรรยาบรรณของนักคอมพิวเตอร์มีดังนี้ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต มีความยุติธรรม สอง จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมงาน ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง มีเหตุผล และรู้รักสามัคคี สาม จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ไม่ประพฤติหรือกระทำการใดๆ อันเป็นเหตุให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ในวิชาชีพแห่งตน สี่ จรรยาบรรณต่อสังคม ไม่ใช้ความรู้ความสามารถไปในทางล่อลวง หลอกลวง จนเป็นเหตุให้เกิดผลเสียต่อผู้อื่น ห้า จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ เคารพสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของผู้อื่น กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือกฎหมายไอที มีทั้งหมด หก ฉบับดังนี้ หนึ่ง กฎหมายเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง กฎหมายเกี่ยวกับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ สาม กฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สี่ กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ห้า กฎหมายเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หก กฎหมายเกี่ยวกับการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์และกฎหมายลิขสิทธิ์ งานที่มีลิขสิทธิ์ หมายถึง งานสร้างสรรค์ที่ได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ การได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ คือ สิทธิในลิขสิทธิ์ที่เกิดขึ้นทันที นับแต่ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาโดยไม่ต้องจดทะเบียนหรือวิธีการใดๆ ซึ่งการคุ้มครองลิขสิทธิ์ ผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว การละเมิดลิขสิทธิ์ คือ การนำผลงานของผู้อื่นมาเผยแพร่ ดัดแปลง ทำซ้ำ โดยผู้เป็นเจ้าของผลงานไม่อนุญาตหรือไม่ได้รับทราบ ซึ่งมีทั้งแบบทางตรงและทางอ้อม โดยการละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรง คือ การทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ส่วนการละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อม คือ การกระทำทางการค้าหรือการกระทำที่มีส่วนสนับสนุนให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ดังกล่าว เช่น การขาย ให้เช่า แจกจ่ายในลักษณะที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของลิขสิทธิ์ กฎหมายคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เป็นขั้นพื้นฐานตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ซึ่งรับรองและคุ้มครองเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับ เพราะผู้ปกครองที่เปิดใจกว้างยอมรับฟังความคิดเห็น โดยแสดงผ่านเว็บไซต์ ควรงดเว้นการใช้คำหยาบ ส่อเสียด ดูหมิ่น การให้ร้าย ว่าด้วยพระราชบัญญัติการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้
หนึ่ง เกิดความเสียหาย สอง เกิดความตื่นตระหนก สาม การก่อการร้าย สี่ ข้อมูลอันลามก ห้า เผยแพร่หรือส่งต่อ